อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีชาวโลบูททุกท่านนะฮะ ก็อยู่กันใน map ใหม่กันอีกแล้วนะครับวันนี้ ช่วงนี้ผมก็พยายามหา map ใหม่ๆมานะมันชื่อว่า Naruto War Tycoon นั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งมันเป็น map ที่จำลองการที่เราสร้าง อาณาจักรหรือว่าสร้างหมู่บ้านนินจาของเราไปถล่มหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่ง ดูจากคอนเซปต์แล้วมันน่าจะเฟี้ยวมากๆเลยนะ น่าเล่นมากๆเลยยินดีต้อนรับสู่ Ninja War Tycoon นี่ไงสร้างฐานนินจาของคุณ แล้วก็ส่งกองทัพนินจาของคุณไปโจมตีบ้านคนอื่น มีโค้ดด้วยนะครับ โค้ดซาสึเกะนารูโตะแล้วก็จักกะ สุดเจ๋งไปเลย game pass ไม่มีด้วยนะฮะ แต่คิดว่าใน Tycoon ไม่มี game pass มันก็ยังไงอยู่ และกูคิดว่าภายในตัวเกมนั้นต้องมี game pass แน่นอน ไปเข้าเกมกันดีกว่า Let's go โอเค สวัสดีเหล่าคนที่อยากจะเป็นโอคางิทุกท่านนะครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Ninja War Tycoon นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ และกูก็กลายเป็นนินจาแล้วฮะตอนนี้เต้นเต้นเต้นวันนี้ไงเพลงขึ้นด้วย อุ้ยอุ้ยกูร้องเสร็จเพลงขึ้นด้วยปิดเพลงตรงไหนก่อนนะลิขสิทธิ์นี่ไง BGM โอเค off ไปเลย โอเคหน้าเมนูอะไรทำไมเยอะแยะวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือดูนินจาของเราอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี Robux Shop นี่ไงกูว่าแล้วนะฮะ <laughs> มันต้องมีนี่ไง double money double จักระอะไรพวกนี้นะฮะ super speed อะไรพวกเนี้ยเอ้ยนี่มีแบบแพ็คด้วยเอาใส่โค้ดก่อนดีกว่าทุกโค้ดซาสึเกะแอนเดอร์ได้อะไรวะ โอ้ได้ money มา 2,000 นะ ใส่ต่อใส่ต่อโค้ดนารูโต้ได้มาอีก 500 แล้วก็โค้ดจักระ ปังเข้าไป ได้อะไรวะเนี่ยมาถึงแล้วต้องทำอะไรวะเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก game pass ที่ไม่ได้เกี่ยวกับนารูโตะผมจะไม่เล่นนะครับ พวก game pass ที่มันไม่เกี่ยวกับนารูโตะเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นกูต้องสร้างร้านก่อนใช่ไหม <laughs> โอเค จัดไปไฟกระพริบ โอเค อุ้ย มันคืออย่างวะนี่ <laughs> ร้านอะไรโอ้ยร้านราเมง โอ้ เราต้องให้เรานินจาที่เป็นนักกินจุแห่งประเทศไทย ต้องมานั่งทำนะฮะ มานั่งกิน ก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาเรียกอะไรราเมงนะครับ เพื่อที่จะให้ร้านของเรานั้นมีเงินยังไงล่ะ ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยเป็นนักกินก๋วยเตี๋ยวระดับชาติใช่ไหม อันนี้น่าเป็นแบบตัวแทน โอ้ โคตรเท่ชายผู้กินก๋วยเตี๋ยวระดับแชมป์โลกนะฮะส่วนพวกนี้เป็นพวกมือใหม่อยู่นะเป็นพวกลูกศิษย์นั่นเอง ว้าวเราก็สร้างไปเลยแล้วกันเฮ้ยเราสามารถซื้อเขาได้อีกนะเนี่ยแต่ว่าเอาไว้ก่อนเอาตัวเดียวพอแล้วก็ตรงนี้สร้างอะไรได้บ้างโอเคตอนนี้เราต้องสร้างฐานทัพของเราก่อนนะครับคุณควรเห็นตรงนั้นไหมน่ะตรงนั้นมันกำลังตบกันอย่างเมามันเลยนะเดี๋ยวเราจะออกไปตบกับเขาแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราขอสร้างที่ที่สร้างหมู่บ้านของเราก่อนแล้วกันไหนมาดูดิ แล้วตอนนี้มันก็บอกนะว่าให้เราไปซื้ออะไรบ้างนะครับตรงนี้คือกำแพงโอเคสร้างกำแพงไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งบุกเข้ามาโอ้แย่โอ้มีประตูด้วยนะฮะประตูจักระนั่นเองโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยตรงนี้ใช้เงิน1,000เลยอ่ะมันคืออ๋อมันให้ดูว่าปลดล็อกอะไรบ้างอ่ะอ๋อมีเป็น stage ด้วยโอเคได้เวลาสร้างแล้วนะฮะสร้างนี่น่าจะเป็นแบบโรงฝึกแล้วนะครับโรงฝึกแล้วเหล่าลูกศิษย์ในหมู่บ้านของผมนะครับผมเป็นโอคังเงะแห่งหมู่บ้านนี้นะครับพวกคุณต้องจำไว้ <laughs> กูคือโอคังเงะเฮ้ยนี่ไงมาแล้วให้นี่ปล่อยนินจาแล้วปล่อยนินจา ออกไปเลยพวกนายออกไปเลย นะฮะเราฝึกลูกศิษย์มาดีไงของดีเงี้ยไปเลยไปเลยน้องๆไปกันเลย <laughs> เรานินจาไปแล้วแถวแรกเนี่ยเป็นพวกนินจาระดับล่างๆนะเป็นจูนินนายจูนิน โอเคเดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อนนี่เรานินจาผมบุกไปแล้วฮะตื่นตื่นตื่นตอนนี้มันมีคน ครอบครองพื้นที่ตรงกลางอยู่นะครับโอ้ยมันโดนไอ้ เราลูกน้องผมโดนอะไรกันนี่ คุณต้องเป็น number one แห่งที่นี่ให้ได้เลยโอ้แย่มันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเกินไปละ ดูดิ โอ้โอริจิมารุอย่างนั้นเหรอ เพราะมันคือพวกโอริจิมารุ <laughs> ว้าว ดูดิฝั่งอื่นแม่งมาบุกก็ไม่ได้เลยนะซึ่งใครที่เป็นคนยึดครองมันจะมีรูปโปรไฟล์สุดโง่ตรงนี้ขึ้นอยู่ ไม่ไหวละเราต้องเป็นที่หนึ่งเราจะซื้ออันนี้เลยนะครับราคาแพงที่สุดตอนนี้คือ 1,000 Robux โอเคกูซื้ออันนี้เลยจัดไปไฟกระพริบนะฮะได้อะไรไม่รู้โอเคนะครับได้เงินมาเยอะเลย <laughs> กูได้เงินโคตรเยอะเลยทุกคนนะแล้วก็ boost อะไรต่างๆนานาด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ผมจำได้ว่ามีนารูโตะอะไรพวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกัน สงครามนินจายังไม่จบเลยน้องโอเคตรงนี้คือสำนักนินจาแห่งแรกที่ผมสร้างขึ้นมา ต่อไป เราสามารถนั่งกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> นั่งกินราเมงได้ด้วยทุกคน กินแล้วได้อะไรอ่ะ อุ้ยอ๋อได้เงินเพิ่มอ๋อไม่จำเป็นนะครับโอเคเงี้ยอย่างผมแต่ผมไม่ค่อยชอบ UI ที่มันต้องกด E ค้างเท่าไหร่เลยวะนะครับมัน นะแนว tycoon มันควรจะทำอะไรเร็วๆหน่อยนะตอนนี้จะเป็นนินจาโอ้ยังเป็นนินจาเวอร์ชั่นธรรมดาอยู่ทุกคนค่าชิชินี่มันเอาไว้ทำอย่างวะ <laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ค่าชงค่าชิเนี่ยนะครับตรงนี้มันมี Robux Shop ที่สามารถมี double มีอะไรพวกนี้นะฮะ game pass boost โอเคตอนนี้เราปล่อยนะฮะกองทัพไปแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ไหวว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันต้องสร้างขึ้นมาอย่างนี้ด้วย ทำไมต้องใช้จักระด้วยอ๋อนี่ฮะอ๋อมันมีบางอันที่ต้องใช้ค่าชิ motherfucker ชินะครับโอ้โหอ๋อเป็นนินจาทะเลทรายที่สามารถลอยได้นี่เองโอ้แล้วเราสามารถซื้อได้ด้วยไม่เอาไม่เอานะครับอันนี้คือหมู่บ้านทะเลทรายนะครับของกาลานั่นเองเฮ้ยโคตรเท่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างไปเรื่อยๆนะหมู่บ้านของเราต้องยิ่งใหญ่แล้วก็ถล่มพวกมันให้ราบคาบและกูก็จะเป็น number one ตอนนี้ผมจะไม่ไปดูก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้เราก็ปล่อยนินจาไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราคิวไป23ตัวแล้วเหมือนกันนะไอ้พวกนินจาของเราลูกกระจอกเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละฮะที่ที่โอคาเงะประทับอยู่คือที่นี่ เราจะสร้างที่นี่ให้เสร็จเลย โอ้นินจาของแท้เฮ้ยมันคือนินจาวะเฮ้ยทุกคนเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยว่ะเฮ้ย unlock นะฮะโอ้เหล่านินจาโอ้มันคือการอัปเกรดนี่ มินาโตะมีมินาโตะด้วยเฮ้ยมีซาสึเกะแล้วอ๋อตรงนี้คือที่อัปเกรดนะทุกคนเราสามารถใช้ค่าชีบวกเงินสามารถอัปเกรดได้นะฮะ โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยมินาโตะเวอร์ชั่น เซียนฮะหมวดคุรามะโอเคผมจะอัปเกรดตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ <laughs> กูจะอัพไปเลยเดี๋ยวขอวิ่งไปดูหน่อยเด้เฮ้ยตอนนี้ผมเป็น number one แล้วว่ะ <laughs> ไอ easy จังเลยอะครับน้องๆแววดูดินะฮะตอนนี้ผมยึดที่นี่เรียบร้อยแล้วตรงกลางไม่มีใครสามารถทำอะไรกูได้เลย แค่ใช้นินจากระจอกกระจอกแค่นี้นะแววเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีมาดาระด้วยนะ มาดาระต้องใช้เงิน 5,000 กับชี 5,000 มันทำอะไรได้อะเฮ้ยมีคนส่งกองทัพมาพวกเราจัดการมันเลย ฆ่ามันอุ้ยมันส่งมาสองฝั่งเลยฆ่ามันสวยซัดไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ยมันมาสองด้านเลยไม่นะ ไม่นะลูกทีมกูจะตายกันหมด โอ้ shit motherfucker shit ฆ่ามันเฮ้ยกูจะโดนยึด ไม่นะ เราจะโดนยึดดูเดือดดูเดือดเลือดพล่านโอเค เรียบร้อยเราโดนยึดแล้วกูจ้างมาดาระได้ไหม <laughs> มาดาระจ๋าขอจ้างนายได้เปล่านี่เลยจ้างแม่งเอาไปแล้ว ระเบิดมาแล้ว ตูม นี่เป็นไงขอคนมันโกงก็แง่ จ้างมาดาระระเบิดแม่งเลยแล้วเราก็กลับมายึดใหม่อะไรมันจะโกงขนาดนี้เป็นเทพทู ทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยมาแล้วละมึงนี่ก็หากินง่ายเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างต่อนะครับทุกคนยาวๆไป
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะหมู่บ้านนินจาของผมเนี่ยครับ <laughs> มันสุดเฟี้ยวมาแล้วนะผมตกแต่งอะไรเพิ่มเติมตอนนี้มีหมาด้วยนะนี่สามารถเสกหมาออกมาได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเช้งนินจาตรงนี้ได้นะครับว่าจะให้ตัวไหนออกมาบ้างนะก็จริงแล้วผมก็จะให้มันออกแต่ มินาโตะก็ได้นะหรือว่าจะให้มีซาสึเกะนะครับนี่เลยแล้วก็ตัวอย่าง คาคาชินะครับแล้วก็พวกตัวต่างๆนะฮะเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าใช้ตัวไหนออกมาได้บ้างนะ โคตรเท่ดูระดับ4ดาวทั้งนั้นเลยนะบางตัวยัง3ดาวอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ผมก็ยังครองที่1เหมือนเดิมแหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่แกไปแล้วไปแล้วนะฮะซาสึเกะกูไปแล้วไปดูซาสึเกะกูก่อนนี่นะครับไปแล้วนะครับพาซูซาโนโอไปด้วยนี่ มันหวดกันกลางทางด้วยวะเฮ้ยโคตรเท่เลยจัดไปยิงลูกศร ไม่นะซาสึเกะ ซาสึเกะกูตายกลางทาง ไม่เป็นไรเรายังมีคาคาชิแล้วก็เหล่านินจาของเขาอีกมากมายออกมาแล้วนี่มีหมาด้วยมีหมาด้วยเฮ้ยมินาโตะกูอยู่ไหนวะเนี่ย กูอยากเห็นมินาโตะไอ้นี่มีมินาโตะมาแล้วมินาโตะมาแล้วมินาโตะมาแล้วทำไมหน้าแดงอย่างนั้นน่ะ สงสัยเครียดนะทุกคนเนี่ย <laughs> มาหน้าแดงมาเลย ไปเลยบอกเลยไม่มีใครทำอะไรกูได้อีกแล้วสงครามนินจานี้กูเป็นฝ่ายชนะดูสิเห็นไหมบอกแล้วไม่มีใครชนะกูหรอกนะฮะ <laughs> ดูคาคาชิกูนี่เป็นไงล่ะมีกงจักรนาลาย กงจักรที่ไม่มีอยู่ใน นารูโตะด้วยซ้ำนี่มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ยิงมันมินาโตะมินาโตะเจ้ยมินาโตะยิงพลังขึ้นเต่านะ <laughs> พลังขึ้นเต่า what the fuck นี่โดนแล้วโดนพลังหมากูโดน ทำไมบ้านตัวนี้มันอยู่ใกล้จังวะเฮ้ย ทำไมบ้านมันอยู่ใกล้จังวะบอกแล้วไหนมึงเอาทีมนินจาไหนมาก็ตายโหงหมดหลักบอกเลยนะเจอมินาโตะกู และลืมบอกว่าจริงเราสามารถเปลี่ยน skin ตัวละครตัวเราได้ด้วยนะทุกคนนะเราสามารถกลายร่างเป็นโอคาเงะคนไหนก็ได้แต่มันเปลืองตังค์นะครับผมเลยเป็นแค่กาละละกันตอนนี้นะครับเราช้างฉีของผมนะครับผู้ฝึกพลังจิตนะครับก็นั่งฝึกกันเต็มเลย ส่วนด้านบนตรงนี้เราสามารถอัปเกรดต่อได้นะทุกคนนะแต่ราคามันจะค่อนข้างแพงขึ้นไปเรื่อยๆโอเคนะผมนะมาปลดล็อกดิ นี่เลยนะฮะโอ้ระดับ ultimate มาแล้วโอ้ตังหมดแล้วตังหมดแล้วนะครับอุ้ยมันมีนี่ด้วยนะฮะชื่ออะไรนะมันคือพี่ชายของซาสึเกะนะฮะแววสุดติ่งไปเลยที่หน้าตานี่กลัวมันทำไมวะเนี่ย เอาจริงคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับแบบนี้นะครับก็ถือว่ามันอยู่ถ้าเจอแบบคู่ปรับเทพๆนะแต่ว่านี่ผมมาเล่นในเซิร์ฟที่คนมันเพิ่งเริ่มเล่นกันเองมั้งเนี่ยนะครับก็เลยแบบเจอแต่คนกักกากนะฮะถ้าเจอแบบพวกพาเก้าหางมาด้วยมันน่าจะเท่มากๆเลย โอเคดูไอ้พวกนี้ตายโหงแล้วกันดูไว้ นี่นะบุกมาสี่ฝั่งเลยเฮ้เจอนี่พลังเขี้ยวหมาป่า ตาย ตาย ตายโหงตายโหงนี่เป็นไงล่ะโดนไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ปลากงจักรนาลายเอาตายเอาทีมกูตายด้วย โอ้โหบอลไฟยักษ์เจอบอลไฟยักษ์ไปเป็นไงล่ะหนูยังยกแก๊งไปอีกเป็นไงทีมโกแบบนี้ผมก็ยึดได้ทั้งวันทั้งคืนเพราะเรามีสายบินด้วยโอเคคร่าวๆแบบนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะทุกคนนะ ก็สนุกดีนะ <laughs> มันเฟี้ยวดีนะครับนี่เราผมยังปลดล็อกอะไรไม่เยอะเลยนะครับแต่ว่าสุดยอดมากๆแมปถือว่าทำดีนะครับแนวคล้ายๆยกทัพไปตบฝั่งเพื่อนนั่นเองสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฮะใครอยากเข้ามาเล่นเดี๋ยวลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับไปละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป